สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม LINE RANGERS นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมารีวิว skin ป้อม BROWN กาแฟนะ ผมไม่รู้ว่าเรียกป้อมชื่อป้อมอะไรวะเนี่ย ที่เป็นนายกอะ นี่ครับ อ๋อ ก็ BROWN กาแฟเย็น อ่ะ ชื่อก็ ตรงตัวนะครับ ก็เป็น skin ใน season pass อันนี้เขาเรียกว่า Ranger Pass ปะ Ranger Pass season 2นะครับผม ก็นี่นี่ มันเขียนไว้บอกไว้อยู่นี่ว่า skin ป้อมปราการพิเศษเฉพาะ Ranger Pass season 2นะ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูเอฟเฟกต์ skill นะว่ามันสวยหรือเปล่านะ คือในเวอร์ชันแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ พูดตรงว่าไม่ค่อยชอบครับ อยากรู้ว่าซีซั่น2เนี่ยจะทำมาดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน ทดสอบจากโหมดนี้แล้วกันนะครับผม ปล่อยตัวนี้ไปแล้วครับ ปล่อยไปแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์นะครับ ชุบ นี่ เป็นไง อันนี้ก็ ผมว่าสวยกว่านะครับ ผมว่าสวยกว่าเวอร์ชันซีซั่นแรก สวยกว่าซีซั่นแรกนะ ชึบ เดี๋ยวผมจะกดจนกว่าจะเป็นขีปนาวุธแซลลี่เลย น่าจะไม่เปลี่ยนนะ ขีปนาวุธแซลลี่นะ น่าจะเอฟเฟกต์เดิม ดูนะครับ ฟึบ เอฟเฟกต์เดิมเลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ รอบนี้เดี๋ยว จะมุมนี้น่าจะสวยกว่า เห็นชัดกว่านะ ฟึบ นี่ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ในส่วนของ ขีปนาวุธนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีแค่นี้แหละ อันนี้ก็คือการรีวิว skin ป้อมนะ detail อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมชอบมากเลยนะ สวยดีนะ ผมก็เป็นคนชอบสีมืดๆอยู่แล้วแหละ แล้ว skin นี้มันก็แบบว่าโทนแบบมืดๆนะ เหมือนสตาร์บัคเลยอะเจ๋งว่ะ ผมว่าผมก็ค่อนข้างชอบนะอันนี้ ถือว่าเจ๋งเลยนะ สวยกว่าอันแรกอะรู้แค่นั้นแหละ แล้วแต่คนแหละ นี่ครับ พามาดู พามาโชว์ดิ ไม่ใช่พามาดูนะ พามาโชว์ skin ป้อม BROWN หน่อยละกันใน PVP นะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ อันนี้ครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะ มันก็เป็นขีปนาวุธเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ใครมี skin ไม่มี skin มันก็ไม่ได้บวก stat ป้อมอยู่แล้วนะ มันอยู่ที่ว่าใครเล่นมานานกว่ากัน แล้วก็ดวงด้วยครับผม แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า ใน ปีเนี้ยนะครับผมนะ LINE Rangers ครบรอบเท่าไหร่อ่ะ7หรือ7ปีป่ะ อันนี้ก็ 7.5 ปีป่ะถ้าจำไม่ผิด คือผมอ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ LINE Rangers เนี่ยนะครับผมมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเริ่มมีการ Pay to Win กันเกิดขึ้นแล้วนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นการ Pay to Win โดยการแบบว่าถ้าใครรวยหรือว่าเติมจนแบบการันตีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ Ranger ดีๆมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือ Pay to Win แล้วใช่ไหม แต่ว่าพอมันมีแพ็กเกจที่แบบซื้อแพ็กเกจได้รับตัวธาตุแสงธาตุมืดเนี่ยโอ้โห คือแบบอันเนี้ยคือ Pay to Win แบบแท้จริงเลยนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอเกมกาชาเนี่ยผมมารับได้อยู่แล้วนะ เรื่องในส่วนของแบบว่า มันต้องใช้ดวงในการสุ่มอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงเติมไปเยอะขนาดไหนถ้าเกลือก็ไม่ไหวใช่ปะแต่ว่าเกมนี้มันมีการันตีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เติมเยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ Ranger มากกว่า แต่ว่าพอมันมีแพ็กเกจเนี่ยก็ทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำ พูดลิ้นพัน มันก็เลยเกิดการแบบเหลื่อมล้ำนะ ในส่วนของแบบสายฟรีกับสายเติมโดยชัดเจนมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังพอ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือถ้าขยันมันก็เก่งได้อะนะครับ แต่เกมนี้มันหลังๆเริ่มแบบถ้าเติมเยอะก็เริ่มเก่งอะนะครับผมเข้าใจปะ เติมเยอะก็เก่งได้อะมันก็ค่อนข้าง มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันทำให้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็เล่นได้ผมก็เล่นอยู่แหละ แต่แค่แบบว่าผมเป็นคนแอนตี้เกม Pay to Win มากนะ ถึงแม้ผมจะเล่นเกมกาชาเยอะก็เถอะ แต่ผมรับได้ไง เข้าใจป่ะ ไอเกมกาชาผมรับได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นสไตล์ของเกมอะนะ มันก็ต้องมีสุ่ม มันก็เหมือนกับเรา เสี่ยงเซียมซีอะเข้าใจป่ะ มันอารมณ์แบบมันก็ไม่ได้ผิดอะผมก็รู้สึกว่ารับได้ แต่ถ้าสมมติว่ามัน Pay to Win เกินไปเนี่ย หลังๆมาผมก็จะไม่ค่อยชอบนะ อะไรประมาณนั้นแหละ คือแบบอย่างเกนชินอย่างเงี้ย มันก็เป็นเกมกาชาใช่ปะแต่มันก็ไม่ Pay to Win เนาะ แต่เราไปเทียบกันไม่ได้นะ แต่แค่รู้สึกว่าไอ้ระบบสุ่มกาชาของเกมเกนชินเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมาก แบบ เป็นการมีการันตีข้ามตู้อะเอาง่ายๆเข้าใจปะสมมุติว่าสุ่มตู้นี้ไม่ได้เนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเก็บการันตีครบแบบสมมุติว่า ผมสุ่มตู้ไรเดนไปประมาณ 80 โลใช่ไหม ซึ่งเกมเกนชินเนี่ยมันจะการันตีที่ 90 โลใช่ปะที่แบบเป็น ตัว แรงค์ที่เป็นสีทองอะนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมสุ่มไม่ได้ไรเดนเนี่ย แต่ว่ายังมีการันตี แบบขาดอีกทีเดียวเนี่ย ก็จะสุ่มได้ไรเดนละ ถ้าสมมุติว่าผมข้ามตู้ไปสุ่มอีกตัวละครหนึ่งเนี่ย ผมก็จะได้ ก็จะสุ่มแค่รอบเดียวก็คือ 90 โลเลยเว้ย ซึ่งแบบมันรวมตู้กันเลยอะซึ่งมันดีมากเลยนะ มันเป็นการรวมตู้กันนะครับผม ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก ผมก็พูดเฉยๆนะ เผื่อตัวเกมเขาจะเอาไปคิดกัน แต่คือมันก็คงจะเป็นการค้านะครับผม ซึ่งเอาจริง พวกเกมกาชาเกมอื่นๆ มันก็เป็นเหมือนกันหมดนะ เฟสอะไรเงี้ยนะครับ เกม เกมหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ Ragnarok มั้งRagnarok The Lost Memory เนี่ยนะครับ ว่าจะไลฟ์สดเล่นอยู่นะ เกมสนุกมากนะ ผมเล่นเพลินมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมกาชา ซึ่งแบบอย่างเพื่อนผมเนี่ยเกลือมากๆนะ โอ้โห เล่นลำบากโคตรนะครับ มันก็แบบมันก็ปกติอ่ะเกมกาชานะ มันก็ต้องแบบ ทำใจนะเรื่องนี้ แต่ว่าเกม LINE Rangers เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไง อันนี้พูดกันเฉยๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโยงมาเรื่องนี้ได้ยังไงอะนะฮะ แต่ว่าผมก็แค่อยากพูดเฉยๆนะครับผมแบบ ไม่ได้อยากให้มันเป็นประเด็นใหญ่ไง ก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้แล้วกัน เผื่อใครเข้ามาดูนะ อยากขึ้นเพชรหนึ่งอะเอาจริง ID นี้ยังไม่เคยขึ้นเพชรหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ คือผมมาขาดขนนกไง แล้วผมก็ขี้เกียจใช้เพชรใช่ไหมขี้เกียจใช้เพชร คือไม่อยากซื้อเพชรอ่ะ ไม่มีด้วยแหละ <laughs> ไม่ใช่อะไร ก็ไม่มีเพชรด้วยแหละนะครับ แล้วก็ไม่อยากเสียด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าผมเสียขนนก ในการไต่ตัวเองขึ้นไปเพชรหนึ่งเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะทำไม่สำเร็จ เข้าใจป่ะ กลัวแบบว่า จะเจอทีมโหดหรือบอทบางทีบอทแม่งโหดเฉยเลยอะไรเงี้ย ชิบหายแล้วป้อมกูจะแตก โอ้เชิด โชคดีฝั่งนู้นเขากด ในส่วนของ อะไรอะ แช่แข็งมาเพราะว่าผมจะได้กด บัฟอมตะได้ด้วยนะครับ ป้อมผมจะได้เวล เอ้ยไม่ใช่เวลขึ้น เดี๋ยวป้อมเวลขึ้นอะไรวะ ป้อมผมจะได้เลือด กลับมา 100% เท่าเดิม อ่ะ เฮ้ยจัดการให้ได้นะเฮ้ย ขอร้อง แค่ unit บินนี่แหละที่กูขอร้องมึงนะ โอ้โถเอ้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะ นี่แหละนะครับ ชนะได้เลยชิวๆนะ ถ้าจัดการ unit บินเขาได้เนี่ย อ๋อ เนี่ย โอเค อ่ะ มากันต่อนะครับผม คือผมอาจจะเล่นเยอะกว่าคลิปก่อนๆนะ คือหมายถึงว่า PVP เพราะว่าพอดีมีขนนกประมาณ 11 17 10 มีขนนกประมาณ 17 ขนนกนะ ก็เลยเล่นได้มากกว่า 5 ตานั่นเองวันนี้ ก็เดี๋ยวเล่นยาวๆนะ ก็ มันเป็นโหมดเดียวที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดแล้วนะ โหมด PVP ในเกมนี้เนี่ย คือผมอ่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยว่างกับเกม LINE Rangers นะ อย่างมากก็เข้ามาเล่น PVP เอาสนุกอย่างเดียวเลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันอยู่ดีอ่ะ โอเคครับ เราพัดออกไปดีกว่า ถ้าเรายื้อไว้อย่างนี้เดี๋ยวแซลลี่เขาก๊อป โอเค อึ๊บ ได้ไหม ขีปนาวุธทัน เอ๊ะ เมื่อกี้ผม ไอเอ็ดเวิร์ดนี่มันใบ้ได้จริงเปล่าวะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดมันก็ใบ้นะ เห็นว่ามันใช้ skill ใบ้อะนะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามมันก็ยังใช้ skill อยู่เลย <laughs> ก็ไม่เห็นว่ามันจะโดน ใบ้ skill ห้ามใช้ยังไงตรงไหนนะครับ งงว่ะ เอ้ยแต่ก็ได้ก็อาจจะพอเห็นผลอยู่นะฝั่งตรงข้ามก็ ไม่ได้ใช้ skill ถี่แบบ อย่างบอสอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใช้ถี่มากหรือว่ามันเป็นที่ตัวผมมัน stun วะ ทีมผมอาจจะไป stun บอสมั้ง ก็เลยไม่ได้ใช้ skill หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ คือเอาง่ายคือถ้าเอ็ดเวิร์ดมันโกงแบบ คือมันยืนไกลมากแล้วมันก็เป็น skill แบบเนี้ย skill ป่วนอย่างเงี้ยแค่นี้ก็โกงแล้วนะ จะว่าไปนะอันนี้จะขึ้นเพชร1แล้วนะเนี่ย นี่ผมจะขึ้นเพชร1แล้วจริงๆนะ แล้ว ID นี้ยังไม่เคยขึ้นเพชร1นะครับถ้าผมขึ้นได้ก็จะได้รับ ruby มาเพิ่มอีกเอาไปสุ่มกาชาในเดือนหน้าด้วย จะขึ้นดีปะวะ เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งฟาร์มไม่ใช่นั่งฟาร์มสิ ไปถลุงเพชรไปซื้อขนนกมาเล่น PVP นะ อ๋อ ก็อย่าแพ้แล้วกันนะตาเนี้ยกูขอร้องละรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราโดนเขาก๊อปเยอะไปหน่อยปะ เนี่ยมันต้องก๊อปตัวโหดเราไปด้วยนะประเด็นเนี่ยดูดิมันก๊อปตัวโหดผมไปเนี่ย โอ้ย โคตรเกลียดเลยบอสซลี่เนี่ยมันตัวละคร น่าเกลียด นะครับพุ่งตรงน่าเกลียด ชึบ มา แล้วก็ขี่บนอาวุธไปโอเค อย่างนี้ เทคนิคนี้มันก็ใช้ได้ตลอดเลยนะ พัดแช่เนี่ย อุ้ยฝั่งตรงข้ามมันขี่บนอาวุธมาว่ะ ตายไหมเนี่ยไม่ตายเนาะ ใบ skill ให้หน่อยได้ไหมเนี่ยฮะเอ็ดเวิร์ด ขอแบบใบโหดๆหน่อยดิ ไม่เห็นมึงจะช่วยกูเลยเนี่ย อ่ะปึ๊บหนีใบแล้วครับเนี่ยมึงใบแล้วแต่ไทกะมันยังกระโดดอยู่เลยนะเห็นไหมน่ะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วไทกะ buff มันไม่ติดหัวนะ แสดงว่ามันไม่โดนนะครับ ไม่โดนใบ skill ไหวไหม นี่ ดูนะดูนะ เอ้ย มันก็ใช้งานดีนะเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมเห็นละ ตัวไหนที่มีกะโหลกติดหัวเนี่ยมันจะไม่ใช้ skill เลย เนี่ยตัวไหนที่แบบว่าพอไอ้ buff กะโหลกออกจากหัวปุ๊บก็ค่อยมันถึงจะใช้ skill นะซึ่งแบบเอ้ย เห็นอยู่นะเห็นผลอยู่นะมันต้องสังเกตจริงๆอ่ะมันถึงจะแบบแยกออกนะว่าแบบเนี่ยโดนใบ skill อยู่ ว่ะ แต่จริงด้วยนะ ใช้งานดีอะเนี่ย เดี๋ยวปั้นแม็กโชว์แม่งซะเลยนี่เอ็ดเวิร์ด ตัวที่หลายคนมองว่ากากนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลีก top เขาใช้กันหรือเปล่าวะ <laughs> ไอเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผมว่าไม่ได้ใช้หรอกนะครับตัวมันก็ skill โง่ๆอันนี้ผมพูดตรงถึงผมจะพูดว่ามันก็ใช้งานได้แต่ก็ใช้งานได้ไง ไม่ได้โหดอะไรนะครับอาชีพหาแล้วทีมนี้ รู้สึกจะไม่ไหวอะอะไรวะเนี่ย บรรลัยกันละกู นี่อุตส่าห์คัดทีมมาเนี่ย ก็ไม่ได้คัดหรอก เห็นทีมมันก็พอ เอ้ย มึงก๊อปทะลุอมตะตอนอะไรวะเนี่ย เอ้ยก๊อปโหดจังเอ้ยเดี๋ยวมันก๊อปโหดไป <laughs> กูกดอมตะนั้นนะเมื่อกี้อมตะในที่นี้ผมหมายถึงอมตะที่แบบอมตะเลยอะ เฮ้ยมึงก๊อปทะลุมาเลยเหรอวะ ถามจริงๆเหอะ เอาแพ้เลยเฮ้ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าอมตะมันน่าจะหายไปปะ อาจจะเป็นแบบอมตะมันแป๊บเดียวหรือเปล่านะหมายถึงว่าอมตะที่เป็น spell อะ เพราะว่าปกติอมตะที่เป็น spell นี่คือมันจะทำอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอหรือว่ามันทะลุได้ด้วยวะ เฮ้ยมันก็เกินไปเปล่าอย่างนี้จะมีอมตะไว้ทำไม เมื่อกี้ผมคิดว่าไอ้ปั๊บอมตะน่าจะหมดก่อนนะแซลลี่เลยก๊อปได้นะอันนี้ว่าด้วยเหตุผลเนาะ นี่ก็ว่ากันด้วยเหตุผลนะครับผมไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะผมก็มีสติอยู่ตอนนี้นะครับไม่ได้หัวร้อนคือเอาไง ตอนนี้คือผมมีเขาเรียกว่าอะไรวะผมเพิ่งดูอนิเมะมาแล้วรู้สึกแบบว่าปงนะผมนะปงในชีวิต <laughs> รู้สึกแบบว่า เข้าพระธรรม หัวร้อนยากนิดนึงอ่ะ ชึบแถมวันนี้เล่น RV แล้วแบบอะไรวะเจอพวก2มาตรฐานอะท่านผู้ชมรู้จักปะพวก2มาตรฐาน คือแบบว่าเขาด่าผมแต่ไม่ยอมด่าเพื่อนตัวเองที่มันเล่นโง่เข้าใจไหม พอผมถามไปว่าเอ้าทำไมไม่ด่าคนนั้นบ้างเขาก็เล่นแย่มันก็บอกว่าเล่น <laughs> ก็มาด้วยกันนะเอ้า <laughs> ทั้งนั้น สองมาตรฐานสุดๆจากนั้นเขาเงียบเลยพอผมก็ตอบกลับไปว่าสองมาตรฐานจังวะอะไรเงี้ย ไม่เงียบเลยครับไม่กล้าตอบเลย คือเขาด่าผมเขาบอกว่าป่าไม่นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้นะครับทั้งที่แบบ สกอร์แม่ง20อะนำมา20แล้วอะ มึงบอกจะแพ้อะเพราะป่าหาอะไรผมนี่นั่งเก็บไล่เก็บ object ตั้งแต่ต้นเกมแม่งมาด่าผมนะ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ สองมาตรฐานเนี่ยก็สังคม RV ครับผมท่านผู้ชมฮะคือผมก็ไม่ได้บอกเกมมันแย่นะแต่สังคมมันแย่ครับผมมันก็อารมณ์แบบ Free Fire นั่นแหละ อาจจะเผลอๆแย่กว่า Free Fire อีกเพราะว่ามันเป็นสังคมผู้ใหญ่ไง พอผู้ใหญ่มันมาทำตัวแบบเนี้ยมันจะแย่นะครับผม เพราะว่า Free Fire เนี่ยเด็กเล่นเยอะไงมันก็มีแต่พวกเด็ก toxic แหละ คนโตๆเขาคงคิดได้นะ ผมว่าผมคงมีสิทธิ์พูดมั้งนะครับผมเพราะว่าก็มันแย่จริงๆอะนะสังคมเกมอะนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับผม skin บาวนะครับ ก็น่ารักดีนะ แล้วผมก็ค่อนข้างชอบมากเลยนะครับพูดถึงบาวแล้วอยากจัดทีมบาวทั้งทีมว่ะ คือช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นตัวบาวโหดๆแบบโหดจริงๆอะนะมาเท่าไหร่คือมีตัว2ตัวเองอะ เอ๊ะ หรือว่าผมเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนดิ มีไหมบาวอ่ะก่อนหน้านี้มีบาวปะ BROWN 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 โคนี่แซลลี่อ่ะ อ๋อมี BROWN ตัวนี้นี่หว่าเออว่ะ BROWN ธาตุแสงอ่ะถ้าเป็นตัวธรรมดาล่าสุดคืออะไรเนี่ย ตัวเนี้ยกากนะครับเอามาทำไม อ่ะที่ใช้งานได้แต่ก็ไม่ได้เก่งอ่ะเนี่ยมันไม่ค่อยไม่เห็นมีตัวไหนแม่งใช้งานแบบดีๆเลยที่เป็นบาวอะนะ ยกเว้นตัวธาตุแสงธาตุมือเนี่ยไม่นับละกัน คือแบบ หายากมากเลยนะบาวที่โหดๆเนี่ยหรือมันจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะ บาวที่แบบว่าใช้งานดีจริงๆเนี่ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยเตียวหุยก็ใช้งานได้ใช่ปะแต่ตัวมันเก่าแล้วไง แต่ปัจจุบันก็คือเนี่ย <laughs> บาวใช้งานดีๆเนี่ยนะครับ มีแค่ไม่กี่ตัวเองนะ อยากให้เขาทำตัวบาวโหดๆมาเยอะๆนะครับเพราะว่าผมชอบบาวมากเลยอะ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ See you again goodbye ครับผม